สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อในสายตาเขามองว่าคุณเป็นยังไง ในสายตาของเขามองว่าคุณเป็นยังไงคะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนช่างฝัน ช่างคิด มีจินตนาการ โลกสวยในบางครั้ง อืม แบบ คุณจะมีความฝันของคุณ แม้แต่เรื่องเรื่องของแฟน เรื่องของคนรักอะไรเงี้ย คุณก็จะมีสเปคในใจของคุณ และถ้าคุณไม่ได้ตรงตามสเปค คุณก็จะไม่เอา เออเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เชื่อว่า ฉันจะต้องได้ได้อะไรที่ดีกว่านั้น ถ้ายังไม่ถูกใจ ฉันรอได้ เพราะ เนี่ยยังไม่พออ่ะ มันยังไม่ยังไม่คู่ควรกับฉันน่ะ อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณจะต้องรอคนที่แบบ คุณรู้สึกว่า โอเค ดูเหมาะสม ดูคู่ควร หรือแบบอยู่ในระดับที่คุณพอใจอ่ะ คุณถึงจะเปิดใจให้ แล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะ มีคนแบบอยากเข้าหาคุณ มีคนเนี่ยไพ่คนมีเสน่ห์อ่ะมีคนแบบพยายามจะเข้ามาจีบเข้ามา ชอบคุณแต่คุณอ่ะเป็นคนช่างเลือกเลือกมากเลือกเยอะนะคะ บางคนก็มองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ได้เจ้าชู้นะ คุณแค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เพราะคุณมีความมั่นอกมั่นใจ เพราะคุณเชื่อว่าคุณก็มีดีของคุณอะไรแบบเนี้ยเขาก็มองอย่างนั้น บางครั้งเขาก็มองว่าเขาก็เคยคิดนะว่า เอ้ยหรือคุณเจ้าชู้ แต่พอเขาแบบรู้จักคุณมากขึ้นมากขึ้นอ่ะเขาถึงรู้ว่าคุณไม่ได้เจ้าชู้ แต่คุณแค่เรื่องมากเรื่องเยอะ <laughs> คุณแค่ช่างเลือกเท่านั้นเองนะคะ อืม แล้วก็ คุณเป็นคนที่เจ้าสำอางด้วยนะ แต่งตัวเก่ง แต่งตัวดีนะคะ ดูดูดีอ่ะ ดูภูมิฐาน เออ คุณอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดี คุณอาจจะมี ฐานะดีอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คุณไม่อยากที่จะ เอาคนที่ ที่ด้อยกว่าคุณนะคะเข้ามาหรือว่าจริงๆมันมันไม่เชิงว่าด้อยกว่าคุณ แบบแบบที่สมมุติว่าฐานะต่ำกว่าคุณ หรือว่าเขาอาจจะจนกว่าคุณ หรือ ไม่ได้จนกว่าแต่มีน้อยกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคุณไม่ได้คิด ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยเรื่องนี้นะ คุณแค่ต้องการคนที่ที่คุณรู้สึกว่าโดนใจอะ รู้สึกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ย อืม ไอ้คำว่าคนที่ด้อยกว่าคุณของผู้อ่านอะหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ในเรื่องของเงิน ไม่ใช่เรื่องของฐานะอย่างเดียว แต่อาจจะด้อยในเรื่องของความคิด ความคิดทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณดูเป็นคนที่น่าจะมีการศึกษาดีหรือก็ฐานะดีหรือว่าถูกสั่งสอนมาดีเลี้ยงดูมาดีอะแล้วแล้วมีมุมมองหรือทัศนคติในชีวิตที่ค่อนข้างดี เนี่ยเห็นไหมคุณค่อนข้างมีมีความฝันอะมีโลกสวยของคุณน่ะ คุณไม่อยากดึงคนที่มีทัศนคติลบเข้ามาในชีวิต แล้วทำให้คุณต้องแบบ อยู่ในความ toxic อะ เออ คุณไม่ชอบอะไรแบบนั้น คุณก็เลยค่อนข้างจะคัดคนคัดเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิต มันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่าคุณคุณเรื่องเรื่องมากเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยในบางครั้งนะคะ <laughs> แต่ที่สำคัญเลยอ่ะเขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแบบสวยหล่อเลือกได้ อืมมันก็ไม่ผิดหรอกถ้าคุณจะเลือกเยอะ เขามองว่าคุณน่ะ <laughs> บางครั้งคุณก็อาจจะแบบทำร้ายจิตใจคนอื่นไปบ้างนะคะ แต่ว่า คุณค่อนข้างที่จะมองไปถึงอนาคตอ่ะ คุณคุณ เขาเข้าใจคุณนะ คนคนนี้เขาเหมือนเข้าใจคุณนะ ว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้น ทำไมบางครั้งคุณถึงดูใจร้าย ทำไมบางครั้งคุณถึงดูเย็นชา ทำให้คนนู้นคนนี้เสียใจ ทำไมถึงปฏิเสธคนอื่นแบบเย็นชาเยือกเย็นเหมือนคนไร้หัวใจอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าคุณมองไปถึงอนาคต คุณไม่ได้มองแค่ว่าเออใครเข้ามาแล้วก็อ่ะคบคบไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ ไม่ถูกใจก็ค่อยเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณต้องการความมั่นคง คุณต้องการความจริงจัง ความจริงใจ คุณต้องการที่จะคนที่เข้ามาแล้วเป็นกัลยาณมิตรด้วย เป็นคู่ชีวิต เป็นคู่คิด เป็นคนที่ partner ที่ดีอะค่ะ เป็น เป็น เป็นได้ทั้งเพื่อนที่ดี แล้วก็คู่รักที่ดีด้วย แล้วก็สามารถที่จะคบหากันได้ไปนานๆ และสามารถมองเห็นอนาคตร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ใช่อ่ะ คุณก็เลยเหมือนแบบ บางครั้งคุณก็อาจจะดูใจร้ายแบบตัดทิ้งแบบไร้เยื่อใยเหมือนกัน อืม แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณเป็นคนที่คิดถึงอนาคตของตัวเองค่อนข้างมาก ไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต การงานการเงินอะไรของคุณอย่างเงี้ย คุณค่อนข้างจะมองมองไปไกลอะค่ะ ไม่ได้มองแบบใกล้ๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็บางครั้งเนี่ย คุณก็อาจจะแบบคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองมากจนเกินไป จนลืมมอง เอ่อ ลืมคิดถึงความรู้สึกของคนรอบข้าง ของคุณเหมือนกัน อืม ซึ่งเขาก็อาจจะหมายถึงตัวเขาก็ได้นะ มันเหมือนกับว่า เออ คุณคิดแต่เรื่องของคุณน่ะ แต่คุณไม่ไม่แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างเลย เช่น บางครั้งคุณอาจจะแบบ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานมากจนเกินไป จนลืมใส่ใจความรู้สึกของคนรัก ลืมใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้าง อืม เอาง่ายๆนะ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่า แม่ทำกับข้าวไว้รอ ทำกับข้าวที่แบบ เออ ที่คุณชอบ อยากให้คุณได้กินอาหารดีๆ อยากได้ให้คุณได้กินอาหารที่คุณชอบ แต่แบบคุณก็เอาแต่ทำงานทำงาน แล้วก็บอกแม่ว่า อ่ะ วันนี้ไม่กินข้าวนะ เพราะแบบจะทำงานอะไรแบบเนี้ย คือไม่แคร์ความรู้สึกของแม่ที่ที่อุตส่าห์ตั้งใจทำให้อะไรเงี้ย คือมันจริงๆมันไม่ใช่คุณไม่แคร์หรอก แต่บางทีมันเหมือนแบบ คุณอาจจะมองข้ามไปอะ ลืมคิดอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ เนี่ยเขาก็เลยมองว่าบางครั้งคุณก็อาจจะมีความเย็นชา อาจจะแบบเผลอทำร้ายจิตใจคนอื่นไปบ้าง เพราะมัวแต่คิดแต่ เรื่องของตัวเอง คิดแต่เรื่องอนาคต คิดแต่เรื่องงาน เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาก็ยังมองอีกว่าคุณเนี่ยแอบเป็นคนคิดมากนะ คิดมีเรื่องหลายอย่างให้ต้องคิด แต่ว่าเก็บเอาไว้คนเดียว คิดเองเออเองคนเดียวนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเองคนเดียว มีอะไรก็ไม่ค่อยบอกใครหรอก ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอกใคร เก็บเอาไว้เป็นความลับ ถึงเวลาฉันคิดเองได้ ฉันตัดสินใจเองได้ ค่อนข้างเป็นคนหัวดื้อ แล้วเวลาตัดสินใจอะไรไปแล้ว คนอื่นมาเปลี่ยนความคิดของคุณยาก คุณค่อนข้างเป็นคนเด็ดขาด แล้วก็ เอ่อ คือ พูดคำไหนคำนั้นน่ะ ตัดแล้วตัดเลย อืม <laughs> เนี่ย บางครั้งเขาก็เลยมองว่าคุณเป็นคนเย็นชา โอ้โห คุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ toxic อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์กับชีวิต หรือมันทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจเป็นปัญหาชีวิตของคุณ คุณจะตัดทิ้งเลย แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่ คือไม่เก็บเอาไว้เป็นเป็นเรื่องเครียดนานๆนะคะ เนี่ย มันเหมือนกับ ถ้าสมมุติมีใครมาทำให้คุณหงุดหงิดใจนะ คุณจะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบ่น ไม่ไม่บอกเขาอะแต่คุณจะคิดของคุณเองคนเดียว แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าไม่โอเคแล้ว แล้วคุณตัดทิ้งเลย ตัดแล้วคือตัดเลยนะ แล้วคุณก็ move on เลย คุณจะเป็นคนแบบนี้ เขามองว่าคุณเป็นแบบนี้อ่ะ เออ ค่อนข้างเป็นคนใจเด็ดอ่ะ เนี่ย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ